พามาชมผักหนามจ้า ผักหนามธรรมชาติ นี่นี่น่ะอ่อนอยู่ นี่แหละจ้าต้นผักหนาม นี่ยอดมัน อยากเก็บอยู่จ้ามันถึงบ่ทันเพิ่น อันไก่แล้ว ย่านบ่ทันเวลา นี่แต่ยอดงามๆนี่แหละจ้ายอดผักหนาม สิเฮาไปลวกกิน ไปไปเบิ่งต่อจ้า มื้อนี้พาเขาป่า โอ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย <laughs> ไปว่าท่านมูอีกแล้ว <laughs> ซ้ำนี่ก่อนเด้อจ้า